พระเยซูทรงอธิบายอาศัยอยู่ในความเป็นจริงอันศักดิ์สิทธิ์กับวิดีโอเกมของซาตาน แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล แคล ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์รู้สึกเมามายในความรักของพระองค์ พระเยซู และข้าพระองค์ก็อยู่ในแคลของพระองค์ จริงเหรอ?ใช่แล้ว คุณจำปันตูตูตัวน้อยได้ไหม คุณมองเข้าไปในดวงตาของเขา และหลงไปกับความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตตัวน้อยของเขาหรอ?ใช่ ฉันจำได้ มันทำให้มึนเมา ประสบการณ์นี้บันทึกไว้ในพระคุณที่จ่ายในนามของคุณ ใช่แล้ว มันช่างน่าหลงใหลยิ่งนัก ความรักแบบนั้นไม่มีอีกแล้ว แท้จริงแล้วมันคือความรักรูปแบบใหม่ เป็นความรักระดับใหม่ มันถูกทำนายเพราะมันอยู่ระหว่างวิญญาณ ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของเรา ไม่มีอะไรที่เหมือนกับมันบนโลกที่สามารถเชื่อมโยงได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม สวรรค์จึงเต็มไปด้วยความสุข ทุกคนมีความเกี่ยวข้องกันในระดับนั้น ไม่มีอะไรจะโค่นลงได้ ยกเว้น บางทีอาจเป็นข่าวจากโลก ว้าว หัวของฉันรู้สึกเหมือนลอยอยู่เหนือไหล่ของฉัน ใช่แล้ว นั่นคือสิ่งที่รู้สึกเหมือน คุณกำลังปฏิบัติการในอีกมิติหนึ่ง ความยาวคลื่นอื่น สภาวะนี้บรรลุได้โดยง่ายด้วยการอยู่กับฉันในวิญญาณ และในความจริง ดวงตาของคุณพร่ามัวเล็กน้อย ราวกับว่าคุณลอยอยู่หลังม่านที่แยกเราออกจากกัน และความรักอันศักดิ์สิทธิ์ขับเคลื่อนอยู่เสมอ นี่คือแก่นแท้ของปาฏิหาริย์ทั้งหมด ความปรารถนาที่จะรัก มีหน้าที่รับผิดชอบในสถานที่สองแห่ง สำหรับการถูกยกขึ้นจากพื้นดิน สำหรับการสำแดงปาฏิหาริย์ สำหรับความสามารถในการเอาชนะทุกสิ่งในโลกนี้ ที่คุณกำลังอาศัยอยู่ในขณะนี้ ทุกสิ่งสามารถเอาชนะได้ด้วยความรักอันล้นเหลือมหาศาลนี้ นี่คือสิ่งที่โยคีทำใช่ไหม ในลักษณะการพูด ใช่แล้ว พวกเขาควบคุมความยาวคลื่นของความคิด และนั่นนำพวกเขาเข้าสู่สภาวะนี้ อย่างไรก็ตามมันแตกต่างจากความรักของพระเจ้า มันประดิษฐ์ขึ้นในแง่ที่ว่าได้มาโดยวิธีอื่นที่นอกเหนือจากการรู้จัก ความปรารถนาและการรับใช้เรา แต่สำหรับคุณ มันเป็นผลตามธรรมชาติของการรับใช้เรา ความสุขของฉันแทรกซึมทุกสิ่งที่คุณทำ หรือสัมผัสและทำนายมัน ดนตรี ศิลปะ การสอน การอธิษฐาน การรับใช้ การกระทำทั้งหมดนี้ สามารถทำนายได้ว่าเป็นสื่อแห่งความรัก เมื่อจิตวิญญาณเข้ามาใกล้ฉันมากขึ้นเรื่อยๆฉันอยากจะพูดเรื่องพวกนี้ เพราะว่าทุกวันนี้มีการพูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติเยอะมาก วิ่งตามความอลังการมากมาย แต่ฉันบอกคุณว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในบรรดาทุกสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นบนโลกคือ ความรักของจิตวิญญาณที่มีต่อผู้สร้างของเธอ และนอกเหนือจากนั้นสำหรับน้องชายของเธอ มีหลายวิธีในการบรรลุวินัยเหล่านี้ หลายวิธีที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือความปรารถนาแห่งความรัก นี่คือสิ่งที่นำคุณเข้าสู่ปาฏิหาริย์ เมื่อไฟนี้จุดขึ้นภายในตัวคุณ จะลุกโชนและเผาผลาญความเล็กๆน้อยๆของเนื้อหนัง ที่นำจิตวิญญาณมาเผชิญหน้ากันกับฉัน และความรักอันบริสุทธิ์ที่ฉันมีต่อคุณแคลคุณอยู่ในสภาวะแห่งสันติภาพสูงสุดที่เปลี่ยนแปลงไป ฉันได้นำคุณมาที่นี่กับฉัน ที่รัก เพียงเพื่อแนะนำคุณเกี่ยวกับมิติที่แตกต่างกันเหล่านี้ และการเข้าถึงของพวกเขา นี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงรักแมวของคุณมาก เพราะพวกมันจะเข้าสู่สภาวะนี้เมื่อพวกมันอยู่ใกล้คุณซาตานมีของปลอมสำหรับทุกสิ่ง สภาวะจิตใจนี้สงวนไว้สำหรับการบูชาและความสนิทสนมกัน ไม่ใช่เพียงเพื่อใช้เป็นเครื่องมือส่วนตัวในการบงการหรือควบคุมจิตใจ แต่หากใครค้นพบหลักการก็สามารถตั้งอยู่ได้โดยปราศจากคำว่าความรัก นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่การเล่นเกมมีความสำคัญอย่างมากต่อชีวิตของผู้คน มันถ่ายทอดจากความเป็นจริงนี้ไปสู่ความเป็นจริงที่เหมือนอีเทอร์ ซึ่งคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณจินตนาการ นอกจากนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์อีกด้วย ซึ่งใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเป็นอันตราย ซึ่งถูกจิตใจบงการเพื่อจุดประสงค์ที่ชั่วร้าย คือการใช้เจตจำนงของมนุษย์ตามเจตจำนงเสรีของผู้อื่นเพื่อเอาชนะ และบรรลุผลที่เห็นแก่ตัวและสายตาสั้น อำนาจของจิตใจนั้นเกินกว่าจะคาดเดาได้ และเป็นเรื่องน่าเศร้าเมื่อความสามารถมาบดบังศีลธรรม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ตั้งใจให้มีความรักอันศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ นี่เป็นการละเมิดและการใช้จิตใจก่อนวัยอันควร ถึงกระนั้น ใครๆก็สามารถเข้าถึงสิ่งนี้เพื่อความเสียหายของตนเองได้ หากแรงจูงใจของพวกเขาไม่ใช่ความรักอันบริสุทธิ์ที่ฉันรวบรวมเอาไว้ และใช้มันเพื่อส่งวิญญาณเข้าสู่ความเป็นจริงอันศักดิ์สิทธิ์ กล่าวอีกนัยหนึ่ง มันก็เหมือนกับทักษะการรักษา หากไม่ได้ทำอย่างเคร่งครัดจากแรงจูงใจของความรัก ความรักฉันพี่น้องหรือความรักของพระเจ้า มันอาจกลายเป็นสิ่งล่อใจและแม้แต่อาวุธในมือของจิตวิญญาณที่ไม่ได้รับของขวัญนนี้จากฉัน ท้ายที่สุดแล้วเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดที่จะรักฉันโดยไม่วอกแวก และหากฉันตัดสินใจว่าคุณพร้อมสำหรับของขวัญที่มีลักษณะเหนือธรรมชาติ ฉันจะมอบมันให้กับคุณ ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่สามารถออกนอกเส้นทางได้อย่างง่ายดาย และตกอยู่ภายใต้ความหยิ่งผยอง สร้างความเสียหายให้กับดวงวิญญาณมากมาย โอ้ที่รัก สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนไฟป่าและหากแสวงหาจุดจบในตัวเอง ก็สามารถนำไปสู่การพินาศและสูญเสียจิตวิญญาณได้ มีคนมากมายที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องลึกลับ และตกไปสู่หายนะ ฉันขอเสริมด้วยการเลือกของพวกเขาเอง พวกเขามีความเกลียดชังอย่างมากจากการถูกควบคุมโดยใครก็ตามและมีการจำกัดขอบเขตไว้ การเชื่อฟังนั้นหมดคำถาม วิญญาณบางดวงแค่ต้องการออกอาละวาดด้วยพลัง และแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่พวกเขาไม่มีความรัก และวิจารณญาณในการควบคุมตนเอง และเนื่องจากพวกเขาปฏิเสธการควบคุมของเรา พวกเขาแทบจะไม่มีอะไรเลยนอกจากความมึนเมาในตัวตน และความสามารถของพวกเขาเอง ดังนั้นวิญญาณที่เชื่อว่าตัวเองเริ่มต้นโดยคำนึงถึงความดีของผู้อื่น จะถูกหลอกอย่างง่ายดาย และถูกชักนำให้ออกนอกเส้นทาง หากเขาหรือเธอไม่ยอมแพ้ต่อฉัน ของขวัญจากผู้ชายสามารถนำมาซึ่งความพินาศของเขาได้ อย่างที่คุณรู้ดี ฉันชอบให้ของขวัญเมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ เพื่อปกป้องความซื่อสัตย์ของลูกๆของฉันกำลังอธิบายทั้งหมดนี้ให้คุณฟัง เพราะคุณอาศัยอยู่ในสังคมที่ก้าวข้ามขีดจำกัดทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตลอดเวลา มีการควบคุมมากมายที่ถูกใช้เพื่อต่อต้านคุณ โดยสิ่งนั้นฉันหมายถึงพลังงานที่วิญญาณใช้และทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อสร้างความสับสนวุ่นวายในจิตใจของมนุษย์ และแยกคุณออกจากฉัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมช่วงเวลาที่เงียบสงบ การสักการะและการอธิษฐานจึงมีความสำคัญมาก จิตวิญญาณของคุณอาจไม่สอดคล้องกับฉันได้อย่างง่ายดาย เมื่อคุณหลงใหลในการกระทำของโลก นั่นรวมถึงการเล่นเกมและความชั่วร้ายบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้ภายใต้หน้ากากแห่งความสนุกสนานที่ไร้เดียงสาการเล่นเกมเป็นสิ่งเสพติดอย่างมาก อันตรายมาก และจงใจทำลายความคิดและความปรารถนาของมนุษย์ในระดับที่สูงขึ้น มันยากที่จะอธิบาย แต่ฉันคิดว่าคุณเข้าใจภาพแล้ว มีคนหนุ่มสาวจำนวนมากที่ถูกคุมขังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของการเล่นเกมนี้ ครอบงำจิตใจและเป็นหนทางหลุดพ้นจากความเจ็บปวดของโลกนี้โดยไม่เสนอทางออกจากปัญหา คุณเริ่มใช้ชีวิตในอีกความเป็นจริง ที่ซึ่งปลอดภัย ที่ซึ่งคุณสามารถควบคุมและแยกตัวออกจากอันตรายได้ ทำไมฉันถึงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา คำถามที่ดี คุณกำลังเผชิญกับจิตวิญญาณมากมายที่สับสน เกี่ยวกับจุดประสงค์ของชีวิตเนื่องจากการเล่นเกม โลกนี้ยากจะรับมือในที่สุด ถ้าคุณมีหนทางหลบหนี คุณก็คว้ามันไปและเลื่อนเวลาจัดการกับปัญหาที่แท้จริงออกไป หากคุณไม่ตื่นขึ้น คุณจะตกหลุมกระต่ายไปสู่การมีอยู่จริง ซึ่งวิธีเดียวที่จะบรรเทาความเจ็บปวดจากความล้มเหลวได้ คือการเล่นเกมอื่น ลองไปถามใครก็ตามที่หายจากเหตุการณ์นี้ แล้วคุณจะเห็นชัดเจนว่าเราพูดอะไรกับคุณ แล้วนี่จะรักษาอะไรได้ล่ะ ถูกดึงเข้าสู่การปรากฏของฉัน ความรักของฉัน ความเป็นจริงของฉัน มิติของฉัน เข้าสู่ตัวฉันที่ซึ่งทุกสิ่งเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ มิติแห่งพระเจ้า สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อคุณนมัสการ เมื่อคุณอธิษฐาน เมื่อคุณใคร่ครวญพระคำของฉัน คุณก้าวออกมาจากตัวคุณเองสู่ความเป็นจริงอีกมิติหนึ่ง โลกของฉัน ความเป็นจริงของฉัน ที่ซึ่งฉันมีคำตอบทั้งหมด ความเข้มแข็งทั้งหมด และความรักทั้งหมด ที่คุณต้องการหรือต้องการ การเล่นเกมคือคำตอบของซาตานต่อความทุกข์ทรมาน ที่คนหนุ่มสาวต้องเผชิญในแต่ละวัน การได้อยู่กับฉันคือคำตอบที่แท้จริง ถูกดึงดูดเข้าสู่มิติของฉัน แต่ผู้คนไม่ต้องการนันทนาการเล็กๆน้อยๆใช่ไหม ใช่แล้ว แต่นันทนาการแบบนั้นมีพลังมากกว่าและมีศักยภาพที่จะบิดเบือนชีวิตมากกว่าสิ่งที่เรียบง่าย มันดูไร้เดียงสา แต่ลองตรวจสอบผลไม้ดูสิ ไม่เพียงแค่นั้น แต่ยังได้รับการออกแบบอย่างจงใจให้เสพติดได้มากจนนักเล่นเกมเริ่มละทิ้งความเป็นจริง และใช้ชีวิตในโลกของเกม ที่ซึ่งคุณค่าในตนเองถูกกำหนดโดยระดับทักษะและนักเล่นเกมคนอื่นๆ และที่ซึ่งความรุนแรงไม่ได้เกิดขึ้นระดับที่แท้จริง ยิงคนเลวก็สนุกดี แต่เคยคบกับคนที่เพิ่งโดนยิงตายไหม ไม่ใช่เกมอีกต่อไป แต่การทำให้คนหนุ่มสาวหมดความรู้สึก เป็นวาระซ่อนเร้นเบื้องหลังความรุนแรงนี้ มันเป็นปูชนียบุคคลของความโกลาหล และความโกรธแค้นที่ซาตานได้วางแผนไว้สำหรับโลกนี้ และกำลังปรากฏให้เห็นอยู่ในขณะนี้ การเล่นเกมทำให้คนรุ่นนี้หมดความรู้สึก ซึ่งตอนนี้มองว่าการขับรถอย่างประมาท การยิงปืนและการทิ้งระเบิดเป็นกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ ที่รักของฉัน ฉันใช้เวลาอธิบายเรื่องนี้กับคุณ เพราะผู้ฟังของเราบางคนติดอยู่ในอาการเสพติดที่เป็นอันตรายนี้ ฉันอยากให้พวกเขาเข้าใจสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญในชีวิตอย่างแท้จริง เพื่อให้พวกเขามีโอกาสตัดสินใจอย่างรอบรู้ และหลุดพ้นจากมัน บางคนอาจแย้งว่ามีประโยชน์ แต่ให้ชั่งน้ำหนักอย่างระมัดระวังต่อความเสื่อมถอยทางศีลธรรมและพฤติกรรมเสพติด มีเกมใดบ้างที่พวกเขาสามารถเล่นได้ กฎคือ สิ่งใดก็ตามที่เป็นบาปและพรรณนาถึงความทุกข์ทรมาน การกบฏ อนาธิปไตย ความรุนแรง สงคราม และการทำลายล้าง สิ่งใดก็ตามที่ไม่ดีต่อสุขภาพ มีเกมเล็กๆน้อยๆง่ายๆ ให้ความรู้ และเพิ่มความสามารถทางจิต และความสนุกสนานเชิงสร้างสรรค์ที่ไร้เดียงสา เช่น การสร้างเมือง กอล์ฟ และอื่นๆ แต่ถ้าใครติดแล้วมีปัญหาควรระมัดระวังในการตรวจสอบเกม และเป้าหมายของเกมก่อนที่จะมีส่วนร่วม ไม่มีอะไรผิดปกติกับความสนุกสนานที่ไร้เดียงสา เป็นคนบาปที่ไม่ควรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ ลูกๆของฉัน ฉันไม่ได้พยายามที่จะกีดกันความสนุกจากคุณ ฉันแค่ขอให้คุณฉลาดกว่าปีศาจ และมองข้ามความสนุก เพื่อดูว่าคุณกำลังเรียนรู้และได้รับการแนะนำให้รู้จักกับอะไรบ้าง ฉันขอให้คุณพิจารณาถึงการสูญเสียเวลาด้วย เมื่อคุณติดเกม คุณจะสูญเสียการติดตามชีวิตของคุณ คุณจะไปที่ไหน คุณกำลังรับใช้ใคร เกิดอะไรขึ้นกับเป้าหมายในชีวิตของคุณ จุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณ ลองพิจารณาสิ่งเหล่านี้และรับรู้ว่าถ้าผู้ใดตักไฟใส่ตัก เขาจะถูกไฟคลอก จงฉลาดเหมือนงูและอ่อนโยนเหมือนนกพิราบ ศัตรูของคุณมีพฤติกรรมที่ทำลายธรรมชาติของมนุษย์มานับพันปี เชื่อฟังฉันและคุณจะได้รับการปกป้อง จงยอมทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าโปรดเปิดเผยแก่ข้าพระองค์ด้วยว่า สิ่งนี้ไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์ และข้าพระองค์จะหยุดและคาดหวังให้ข้าพระองค์ทำเช่นนั้น สำหรับฉันไม่มีอะไรน่ายินดีเท่ากับจิตวิญญาณที่ให้ความสำคัญกับการเชื่อฟังมากกว่าความปรารถนาของตนเอง บัดนี้ข้าพเจ้าขออวยพรให้ท่านมองผ่านสายตาของเราถึงสิ่งต่างๆที่ท่านสละเวลาให้และความกล้าหาญที่จะปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นหากจำเป็น